สวัสดีครับทุกคนก็กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วสำหรับปี 2020 นี้ ถ้าหากไม่ติดว่าตอนนี้มีสถานการณ์ของการระบาดของโควิด -19 ตอนนี้ทั่วทั้งประเทศและก็ทั่วทั้งโลกก็คงจะอยู่ในบรรยากาศของการเฉลิมฉลองช่วงเวลาของ christmas และปีใหม่ ผมคิดว่าปีนี้ทุกคนคงเครียดกันมาเยอะแล้ว สำหรับปีนี้มันเป็นปีที่หนักหน่วงจริงๆสำหรับผมและก็ใครหลายคน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะขอมาแนะนำ 10 anime ดีๆ ที่มีเนื้อหาอบอุ่นหัวใจให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายและเคลิบเคลิ้มไปด้วยกันในวัน christmas อย่ารอช้าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องแรก โตเกียวก็อดฟาเธอร์ เมตตาไม่มีวันตาย เรื่องราวเริ่มที่ฤดูหนาวในวัน christmas ณ มุมมุมหนึ่งของกรุงโตเกียว นครหลวงของประเทศญี่ปุ่น จิน ฮัน และมิยูกิ คนไร้บ้าน3คน ที่ต่างมีเรื่องราวฝังใจของตัวเองในอดีต ได้ไปพบกับเด็กทารกตัวน้อย ที่โดนทอดทิ้งอยู่ท่ามกลางกองขยะ ด้วยความที่ไม่รู้จะเอายังไงต่อ พวกเขาจึงทำได้แต่ออกตามหาพ่อแม่ของทารกน้อย ที่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ตลอดเวลาที่คุณได้ดูเรื่องนี้ คุณจะได้เพลิดเพลินกับเป้าหมายการเดินทางของเหล่าโฮมเลส และวิถีชีวิตของพวกเขาที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความตลก และความอบอุ่นที่พร้อมจะละลายหัวใจของคุณ และคุณจะได้เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงมีชื่อไทยว่า เมตตาไม่มีวันตาย เรื่องที่2 5 cm per second ยามซากุระร่วงโรย นี่คือเรื่องราวที่ทั้งอบอุ่นและแสนขมขื่น ของอากากิและอาคาริ เพื่อนสมัยเด็กที่หลงรักซึ่งกันและกัน และได้มอบคำสัญญาที่จะอยู่ดูดอกซากุระด้วยกันตลอดไป แต่ชะตาชีวิตของทั้งคู่ ก็ถึงคราวที่จะต้องแยกจาก ระยะทางที่ห่างไกล การเติบโตและประสบการณ์ต่างๆที่ทั้งคู่ได้เจอ ทำให้ใครคนหนึ่งมองคำสัญญาในวัยเด็กเป็นสิ่งที่มีค่าเพียงน้อยนิด แต่คำสัญญาที่น้อยนิดนั้น กลับเป็นเหมือนทั้งชีวิตของอีกคน เรื่องที่ 3 โทราโดระ anime โรแมนติกคอมเมดี้ที่ comedy เรื่องราวชีวิต high school ของริวจิและไทงะ ที่ต่างฝ่ายต่างช่วยอีกฝ่ายให้สมหวังในความรัก แต่พอเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ก็ค่อยๆพัฒนา และดึงดูดทั้งคู่เข้าหากัน ในเรื่องนี้จะมีตอนหนึ่งที่เป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับวัน christmas อีฟ และยังเป็นตอนที่ไทงะรู้และยอมรับหัวใจของตัวเองแล้วว่า เธอหลงรักริวจิเข้าให้แล้ว ด้วยเหตุนี้เราจึงยกเรื่องนี้ มาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกัน เรื่องที่ 4 อิซิดาเตะ My Santa ซานต้าบ้องต้องเป็นเธอ เรื่องนี้อาจจะหาดูยากสักหน่อย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ออกอากาศในช่วงปี 2000 เรื่องราวของเด็กชายเบื่อโลกที่เกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวัน christmas ที่ได้มาพบกับเด็กสาวที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา โดยเธอมีเป้าหมายที่จะทำให้เขา ได้พบความสุขความสนุก และรู้จักกับความงดงามของชีวิต เรื่องที่ 5 Whisper of Heart วันนั้นวันไหนหัวใจสีชมพู เรื่องราวของชิซุคุ หญิงสาวที่สนุกสนานกับการเขียนสิ่งต่างๆ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้คือเส้นทางในอนาคตที่เธอควรจะเลือกเดินหรือไม่ จนวันหนึ่งชะตานำพาให้เธอพบกับเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าเซกิ เธอเริ่มตกหลุมรักเขา และแรงบันดาลใจจากเซกิ ได้ผลักดันให้เธอเข้าสู่อาชีพนักเขียน แม้ว่าตอนนี้เนื้อเรื่องจะดำเนินต่อไปด้วยความเศร้า แต่ผมเชื่อว่า นี่น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณก้าวสู่ปีใหม่ ไปในหนทางที่คุณเลือกเดิน เรื่องที่ 6 Wolf Children หนึ่งในผลงานแสนอบอุ่นหัวใจและแสนฟีลกู๊ดจากค่าย GB Studio เรื่องราวของฮานะสาวมหาลัย ที่ตกหลุมรักกับ เขาคนนี้นี่คือไม่มีชื่อนะฮะ ก็คือชายคนหนึ่งตั้งแต่แรกพบ หากแต่เขา เป็นครึ่งมนุษย์และครึ่งหมาป่า แต่นั่นก็ไม่ทำให้ความรักของทั้งคู่สั่นคลอน ทั้งสองคนอยู่กินกันจะมีลูกสองคนชายหญิง แต่ต่อมา เขาก็ได้ตายจากไป ทิ้งให้เธอดูแลเด็กน้อยทั้งสองที่ยังไม่อาจเลือกหนทางในชีวิตต่อไปในอนาคตได้ นี่คือเรื่องราวที่น่าจะสัมผัสกับจิตใจของใครหลายคน เป็น anime สำหรับครอบครัว ที่สะท้อนเรื่องราวความรักของพ่อกับแม่ ที่มีต่อลูกที่เป็นดั่งสิ่งล้ำค่าสูงสุดในชีวิต เรื่องที่ 7 Your Lie in April เพลงรักสองหัวใจ เรื่องราวของอาริมะโคเซ หนุ่มน้อยนักเปียโนอัจฉริยะ ที่สูญเสียการได้ยินเสียงเปียโนไปแม้ว่าหูจะปกติ หลังจากอาการช็อกจากการที่แม่เสียชีวิต ทำให้เขาต้องพักการแสดงตั้งแต่อายุ 11 ขวบ และสูญเสียเป้าหมายในการมีชีวิตไป จนกระทั่งได้พบกับมิยาโซโนะคาโอริ หญิงสาวที่เข้ามาเป็นสีสันในชีวิตของเขา และทำให้เขาได้พบกับความหมายของชีวิตอีกครั้ง แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่อยู่ในธีม christmas แต่เรื่องนี้ก็สามารถมอบความอบอุ่นที่หลอมละลายหัวใจของเราได้แบบไม่น่าเชื่อ และบางช่วงก็เรียกน้ำตาให้กับเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้น รับรองว่า เรื่องนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน เรื่องที่ 8 อามากามิ SS อุบัติเหตุรักวัน christmas มาต่อกันที่แนวโรแมนติกคอมเมดี้กันอีกสักเรื่อง เรื่องราวเริ่มจาก 2 ปีก่อนของทาจิบานะจุอิจิ ชายหนุ่มคนนี้ได้ไปรอพบหญิงสาวคนหนึ่งในวัน christmas แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร เธอกลับไม่ได้มาตามนัดและก็หายไปจากชีวิตของเขา ด้วยความ hurt ทำให้เขากลายเป็นคน introvert ชอบเก็บตัว และเหตุการณ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนม.ปลายคิบิโตะ โรงเรียนของเขาซึ่งวันสถาปนาตรงกับวัน christmas จึงมีการจัดงานโรงเรียนที่วัน christmas อีฟเป็นประจำทุกปี ทำให้ช่วงเปิดเทอมฤดูหนาวถึง christmas เขาได้เริ่มพัวพันกับสาวๆมากหน้าหลายตา และหนทางสู่รักแท้ของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่แนวฮาเร็ม แต่ก็เป็นเรื่องที่มีคนอวยนางเอกหลายคนเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าคุณได้ไปดูก็จะรู้เองว่าเรื่องนี้เป็นแนวไหน เรื่องที่ 9 คานอน ในเมืองแห่งหนึ่งซึ่งกำลังอยู่ในบรรยากาศของการฉลองวัน christmas ไอซาวะยูจิ กลับมาที่เมืองนี้อีกครั้งหลังจากที่หายไปถึง 7 ปี โดยที่ความทรงจำของเขาเกี่ยวกับเมืองนี้ได้หายไปทั้งหมด ราวกับมันถูกผนึกเอาไว้ การกลับมาครั้งนี้ทำให้ความทรงจำที่ราวกับถูกกลบฝังไปในหิมะกำลังจะกลับมาพร้อมกับคำสัญญา ที่เขาเคยให้ไว้กับหนึ่งในเด็กสาว 5 คนที่เขาเคยพบมาก่อนแล้วในเมืองแห่งนี้ และแล้วก็ดำเนินมาถึงเรื่องสุดท้าย กับเรื่องที่มีชื่อว่า Winter Sonata เรื่องนี้สร้างมาจากเนื้อเรื่องของซีรีส์เกาหลีสุดโด่งดังในช่วงปี 2000 อย่างเพลงรักสายลมหนาว เรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อว่ายูจิน ที่พบรักกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าจุนซัง แต่อุบัติเหตุก็ได้พาชีวิตของเขาไปจากเธอ หลังจากที่เยียวยาหัวใจได้แล้ว เธอก็ใช้ชีวิตต่อไป จนกระทั่งถึงวันที่เธอกำลังจะแต่งงานกับเพื่อนสมัยเด็ก แต่ในคืนวันมั่น เธอก็บังเอิญไปพบกับชายปริศนาที่หน้าตาเหมือนกับจุนซังราวกับกลับชาติมาเกิด แม้ผมจะไม่เคยดูเวอร์ชั่นซีรีส์เกาหลีมาก่อน แต่นี่เป็น anime เรื่องหนึ่งที่จะถ่ายทอดความงดงามของความรักให้เราได้สัมผัสกันอย่างเต็มที่ แม้คุณจะเป็นคนที่อาจจะไม่ชอบซีรีส์เกาหลี แต่ผมอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจดูเรื่องนี้สักครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมซีรีส์นี้ถึงเคยเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่สะกดโลกได้มาก่อน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ 10 anime อบอุ่นหัวใจ ให้ทุกท่านได้ดูกันในช่วง christmas นี้ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิดไป หรือว่ามีใครเคยดูหนึ่งในเรื่องเหล่านี้ที่ผมแนะนำไปก่อนบ้างแล้ว เพราะว่าจริงๆแต่ละเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ใหม่อะไรมากมาย ก็สามารถมาแชร์ความรู้สึกแชร์ประสบการณ์ที่ได้ดูที่คอมเมนต์ด้านล่างได้ ส่วนใครชอบก็ฝากกดไลค์ ซับแชร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย